อ๋ออินเสิร์ตแบบใหม่อ่ะเธอ อาราชา
แววตา
ยังไง
สื่อสารกันก่อนไม่มีอะไรค่ะอะไรเรื่องอะไรคะ
เหมือนฉันมีความมุ่งมั่นอะไรบางอย่างเหรอ
ใช่พี่พุ่งตรงมาหาหนูเลย หนูก็เลยมองหน้าพี่แล้วก็บอกเรารักกันนี้ค่ะพี่
เรารักกัน เราเคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันเออ
ถูกต้องเรารักกันมาตลอดทำไมคะ ทำ
ตอนนี้ยังไงคะคนเก่งของเราโสดหรือไม่โสดคะ
คนเก่งของเรา โสดยังโสดโสดอยู่ถามว่ามีคนคุยดูตอบเหมือนเดิมเลยโสดอยู่มีคนคุยไหมมีแต่ถ้าอยู่มีแฟนเดี๋ยวบอกตอนนี้ยัง
เหรอ เออ อ่า เออ อ่ะคนคุยนี่ชื่อนิกกี้ณฉัตรไหมคะ
เอางี้
ยังไงเธอ
เอางี้
อ่ะ
ตอบเหมือนเดิมมีแฟนเดี๋ยวบอก
ว่า นิกกี้เขาประกาศแล้วว่าเขาเดินหน้าจีบเธอ
คือเอางี้ หนูส่วนของพี่นิกกี้เป็นส่วนของพี่นิกกี้คือหนูสนิทกับพี่นิกกี้อยู่แล้วแล้วถามว่ามีคนชอบเราดีไหมมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถามว่าหนูมีคนคุยไหมหนูมีคนคุยแต่อย่างนี้หนูยังไม่อยากพูดออกไปว่าเฮ้ยมันคือคนนี้แบบนี้เท่านั้นหนูรู้สึกว่า
อ่า เออ เออ เออ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะให้หนูได้ใช้เวลาในการศึกษาผู้คนแป๊บนึง
ให้ได้ตก
ผลึก
ตะกอนผลึกเออ
ว่าโอเค
อ่ะ
เดี๋ยววันไหนวันนึงมันใช่แล้วเป็นคนเนี้ยเดี๋ยวพี่รู้
อ่า อ่า
เองหนูก็ไม่ได้นั่นแหละประมาณนั้นพี่
อ่ะแล้วท่าทีเขาในการแบบว่าเดินหน้ารุกจีบเราเนี่ยเขาทำไงบ้าง
คือหนูอะทำงานเขาตลอดเวลาอยู่แล้วพี่คือหนูถ่าย6ฉากแล้วหนูดันต้องมาเล่นละครกับเขาอีกคือบ้านสาวโสดเพราะฉะนั้นหนูเจอเขาบ่อยมาก
เออ เออเออ เออ
มันกับหนูว่าเขาไม่ได้แบบเอิกเกริกอะหนูก็รู้สึกว่ามันเจอกันบ่อยแล้วมันก็สนิทกันแล้วเขาก็เอาจริงๆเขาก็เล่นมุกโบ๊ะมาโบ๊ะมา
เออเออ
หนูรู้สึกว่าก็บันเทิงดี
เออ เออแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่สนเพราะว่าแม้ว่าเธอจะมีคนคุยอยู่กี่คนก็ตามเขาก็จะเดินหน้าจีบในแบบของเขาไปได้ไม่ได้ก็คือค่อยว่ากัน
ประมาณนี้พี่ อือฮึ ตอบไงดีอะ <laughs> คำถามคืออะไรอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะตะกี้
คำถามก็คือ แม้ว่าเธอจะเอาไม่เอาเขาก็จะเดินหน้าจีบเงี้ยไปเรื่อย
อ๋อ ขอบคุณค่ะนี่
ๆเออ
<laughs> นางงาม
เออ
ไม่พี่มีคนชอบเราก็ดีหมายถึงว่าพี่เขาก็น่ารักแล้วก็
อ่าอ่า
เอาไงดีอะคือหนูไม่รู้จะพูดยังไงอะก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าวันหนึ่งมันใช่หรือมันเราก็จะเห็นเอง
อ่า อ่า
ให้ก็ค่อยๆค่อยๆ
เออ ก็รู้สึกไง
เดี๋ยวแม่ตกใจ
รู้สึกไงที่ตอนนี้เราเป็นแบบสาวสวยสาวฮอตมากเลย
ตกใจเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นวันเนี้ย
ตั้งรับทันนะ
เอางี้มันก็งงๆแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนอย่างที่บอกทุกคนที่แบบว่าจับพลัดจับผลูมาเป็นข่าวกับหนูว่าหนูขอบคุณคนคือเขาชอบหนูหนูก็ดีใจอะพี่ก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออ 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 ถึงขั้นไปไหนมาไหนด้วยกันยังกับนิกกี้
ก็งี้หนูพี่สนิทพี่กี้อยู่แล้ว
เออ
ตั้งแต่แบบถ่ายรายการนัตตี้ดีมอะไรเงี้ยหนูก็ไปกินข้าวแบบกับแก๊งเพื่อนแล้วก็มีเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็บางทีเขาก็มาบ้างมี
อ่าอ่า อ่า เออ เออ
ก็สนิท
ถ้าเขาถามอะไรแรงๆคำถามหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย <laughs> ใครวะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เธอเคยไปแบบไปมาหาสู่เขาถึงขั้นแบบว่าไปคอนโดหรือสถานที่พักกับเขาไหม
พี่คอนโดเนี่ยเป็นที่ที่หนูถ่าย YouTube ด้วยกันบ่อยมาก
อ่า
คือไม่ว่าจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่าย YouTube ช่องเขาหรือถ่าย YouTube ช่องหนูไปคอนโดเขาตลอดหรือ
อ่า อ่า
ร้านส้มหนูเคยไปกินส้มตำกับเขาร้านส้มตำเขาเนี่ย
เออ อืม
ก็อยู่ตรงข้ามคอนโดเขา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูไม่ใช่สไตล์แบบว่าคนต้องมารับโอเคถ้าไปเจอร้านส้มตำมันก็ไม่ได้จอดหน้าร้านส้มตำพี่มันก็จอดคอนโดเขาไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
เออเออ อืม อ่าแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้นไปอยู่ด้วยกันไป
แบบนั้น อ๋อก็คงจะยังก็คงจะยังค่ะพี่ก็คงจะยังค่ะใช่
เราชอบเขา เออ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  ไม่ถึงขั้นนั้นนะก้อย
ค่ะพี่
ฉันเป็นห่วงเธอ
<laughs> ได้ค่ะค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆเอาอย่างนี้หนูตอบคำถามเดิมเดี๋ยวหนูมีแฟนเดี๋ยวหนูบอก
ยังไงคะ ค่ะ เธอจับมือฉันอย่างนี้เลยเหรอ
จริงๆเดี๋ยวหนูมีแฟนเดี๋ยวหนูบอกเพราะฉะนั้น
เออ
ตอนนี้
เออ
เฮ้ยงงไปหมดละตอนนี้เนี่ย
รอรอ
มีคนคุยแต่ก็ยังไม่รีบค่ะยังไม่รีบกับอะไรเลยประมาณนั้นค่อยๆดูไป
เออ อ่า นิกกี้คือสเปคของเราไหมคะอรัชพร
คือถ้าข้างนอกอย่างที่หนูเคยพูดหนูชอบคนเฮฮาอารมณ์ดีซึ่งถามว่าเขาตรงไหมตรง
อืม เออ อืม
เขาเป็นคนขยันทำมาหากินอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอะเวลาเราบอกสเปคอะมันจะเป็นข้อแค่แบบ1
อืม
2 3 4พี่แต่เวลาเราเป็นแฟนกันมันโอ้โห
เออเออ เออเยอะนะ
มหาศาลคุยเรารู้เรื่องไหม logic ตรงกันไหมอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่า
เออเออ เออ
อีกก็ดูกันสักยาวๆยาวๆค่ะ
เออ เป็นปีไหมถึงขั้นเป็นปีไหมต้องดูว่าตัวว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แฟนเก่าหนูก็ยาวประมาณนั้น
เหรอ
ใช่ค่ะ
เออกดดันไหมคะพอแบบว่ามีข่าวอย่างนี้
กดดันไหมมีข่าวนี้หนูแค่รู้สึกเวลาหนูเจอข่าวนี้หนูไม่รู้จะตอบยังไงอะเพราะว่า
เออ ไม่ค่อยได้เจอเนาะ
หนึ่งไม่ได้เจอสองก็แบบ
เออ
ไม่รู้จะตอบยังไงอะอะไรประมาณนี้มากกว่าพี่มันเป็นความแบบว่าเอ๊ะตอบไงดีวะให้มันไม่แบบว่าประหลาดประดับประเดออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แต่สุดท้ายมันก็ไม่ถามกดดันมันไม่ได้กดดันเพราะหนูรู้สึกว่าตัวหนูในทุกความสัมพันธ์หนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูไม่ได้เบียดเบียนใครเพราะฉะนั้นมันก็สบายๆแล้วก็ชิวๆค่ะ
เออ เออเออเออ อืม เออ ตอนนี้โสด
โสดค่ะแต่มีคนคุย
ยัง อ่ายังไม่เลือกว่าจะคบใคร
จ้ะ ก็ ก็ เวลาคุยกับใครหนูก็เลือกคุยคนเดียวแต่ถามว่านี่คือแฟนของเราไหม
เออเออ อ่า อ่า
ก็ยังค่ะจ้ะยัง
ก็ยังนะเออ อยากจะบอกอะไรถึงหนุ่มๆไหมคะ
หนุ่มๆเหรอคะ
ที่อาจจะเข้ามาจีบเราหรือแบบหมายตาเราหลายคนหมายตาเรามาก
ขอบคุณทุกคนค่ะติดตามผลงานด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเขียนแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะก็ติดตามด้วยนะคะ
เธอวกยูเทิร์นเข้าอย่างนี้ได้เหรอ
<laughs> ไม่ก็นั่นแหละเราก็รู้สึกว่าใครชอบเราก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะใครชอบก็ดีใจค่ะหนูก็ชอบทุกคนค่ะไป
เออ อ่า เออแต่ก้อยไม่รีบจบ
ค่ะ ไม่รีบเลยไม่รีบเลยพี่
อืม อ่ะมองกล้องแล้วให้แฮชแท็กนิดนึงค่ะว่าก้อยไม่รีบ
ก็ไม่รีบค่ะ เป็นคนยังไงอ่ะคุณโอเคค่ะค่อยไม่รีบค่ะโอเค
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ Nine Entertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ